สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับจิ๊กกะโบนัสนะคะ นี่ <laughs> วันนี้นะคะ เรากำลังแลกเหรียญนี่10 เหรียญหรอตอนแรกไป10 เหรียญนะคะพี่โบอยากได้ โซนิกนะคะ นี่ดูสิในตู้เนี่ยเขาบอกว่าราคา100 บาทนะคะ รับเฉพาะธนบัตรเท่านั้น
ไม่อะ
อ๋อ นี่นะทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เราจะได้ตัวไหนโบ
นี่มันหยอด
มาเลยมาหยอดเร็ว พี่โบมาหยอดนี่
มาหยอดทีละเหรียญ
โบมั่นใจแล้วใช่ไหมว่าโบจะเอาตู้นี้อ่ะใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
หักหยอดเอา
ข้าไม่ติดจะเอาตัวไหนดูมันมีอันนี้อันนี้แล้วก็อันนู้นด้วย
ไม่ได้ เนี่ยอันนี้โซนิกนะแล้วก็อันนี้มีสไปเดอร์แมน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหยอดดิลูกอย่าเพิ่งหยอดเอามาดู
แล้วก็อันนี้ตัวอะไรไม่รู้นะคะแม่ไม่รู้จัก นี่แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนตอนนี้นะคะพี่โบกำลังเลือกอยู่นะ
นี้
ว่าจะเอาอันไหนดี <laughs> โบจะเอาอันไหน โบเอาตู้ไหน
เจ้ายักษ์เขียว
จะเอายักษ์เขียวเหรอ
แต่มันไม่แน่ใจนะลูกว่าจะได้ตัวอะไรนะ
แต่เราไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะ
เราไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะ
แม่ว่าเอาตัวพวกนู้นดีกว่าไหมอ่ะ
ตัวไหน
นี่แหละโซนิกนี่แหละ
เราไม่เนี่ยตัวนี้
มาเร็ว
มาโบมาหยอด
ยังไม่ได้หยอดตังค์เลย <laughs> พี่โบมุดมั่วไปหมดเลยทุกคนนะนี่เดี๋ยวให้พี่โบหยอดเงิน
หยอดนี่อันนี้
หยอดเหรียญก่อนนะคะ
หยอดลงไป10 เหรียญ
หยอดเลยลูก
โอเค ทำไมมันไม่เข้าอ่ะ อะไรอ่ะ
หยอดเลย เอ้าทำไมเหรียญไม่เข้าอ่ะ
ไม่เข้าเลยอ่ะ อ้าวมันบอกรับเฉพาะธนบัตรเท่านั้น
หรือว่าเราต้องไปหยอดทันเอาเหรียญไปหยอดตู้อื่นปะ
ไม่รู้อ่ะ
ตู้นี้เขาไม่รับเหรียญนะทุกคนมันเขียนว่ารับเฉพาะธนบัตรนะแต่เขามีช่องให้เราหยอดเหรียญนะ
หรือหยอดเหรียญ10
ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมา หรือเรามาเอาตัวเล็กแล้วกันนะทุกคนนี่ เอาโบจะเอาตัวไหน
โบหยอดไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้หยอดอยู่ที่มือ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวแม่ให้พ่อเลือกให้พี่โบเลือกเฮ้ยแม่ว่าพอมาโทรดีกว่ามาเนี่ย
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
นี่พี่โบมีหมาพาวด้วยตู้บนนี้
นี่อันนี้ไหม
นี่นะคะหมาพาว
นี่โบหยอดนี่ หยอดนี่3 เหรียญ นี่ลองนี้ลองให้หยอดช่องที่ให้หยอด
นี่พี่โบกำลังหยอดแล้วหยอดเลย นี่หยอดลงไปแล้ว เขาบอกว่าให้หยอด3 เหรียญพร้อมกันหรือเปล่า มัน60 บาทหยอดฝั่งละ3 เหรียญ
นี่เหรอ
ใช่ใช่เขาบอกว่าให้หยอด6 เหรียญพร้อมกันแล้วก็หมุนนี่นะ
นี่เดี๋ยวโบหมุน
ทุกคนเราใส่ไปแล้วนะคะฝั่งละ3 เหรียญนี่
โบหมุน
พี่โบหมุน
ปึ๊บ
หมุนเลยหมุนเลย
พอช่วยไหม
นี่นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนี่นะ
หมุนอีก
หมุนแล้วใช่ไหม
หมุนเลย
หมุนหมุน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสั่นแล้วนะตอนนี้สั่นแล้ว สั่นแล้วมาลุ้นกันมาแล้วทุกคน
มาแล้ว
ตอนนี้นะคะของเราได้ไปอยู่ที่ช่องรับสินค้าแล้วพี่โบอยู่ในนี้
นี่อยู่ข้างบนนี่
เฮ้ยพี่โบนี่มาดูเราได้ตัวอะไร ว้าวไหนแม่ให้ทุกคนดูหน่อยเราได้มาแชลนะทุกคน
มาเชล
นี่ เราได้มาแชลดูสินี่ไง เหมือนตัวนี้เลยนี่
เอาอะไรอีก
เฮ้
ไม่มัน 10 บาทเดี๋ยวแป๊บ
มาแชลทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะหยอด
เดี๋ยวไป
หมาพาวกันตัวที่ 2นะตอนนี้เราได้
นั่นแหละวางไว้ วางอีก
มาแชลมาแล้วนะคะ1 ตัว
วางให้ครบ
พี่โบกำลังเอาเหรียญใส่เข้าไปนะ
วางให้ครบ3 เหรียญ ใส่เนี่ยแหละใส่เนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวฝั่งนี้ค่อยใส่อยู่นี่อยู่พ่ออีก
ใส่ไปเล
ใส่ฝั่งนี้ด้วย
ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ทีละเหรียญทีละเหรียญเดี๋ยวพ่อหยิบให้
พี่โบกำลังใส่เข้าไปนะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวไหนนะ ครบยังพี่โบ
อีกเหรียญนึงครับ
อ้าว แม่อยากได้สีเหลืองอ่ะ สีเหลืองมันชื่ออะไรอ่ะ
จำชื่อไม่ได้
พี่โบหมุนแล้วหมุนเลยโบหมุนได้เลยครับ อุ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
หมุนอีกทีหมุนอีกที
หมุนอีกทีเร็วๆ นี่ไปแล
โอเคลงมาแล้วลูก
้วนี่ลงมาแล้วนะคะ
อุ้ยสีเหลืองเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่สีน้ำเงิน
โอเคไหนพี่โบมาให้ทุกคนดูหน่อยนี่
เชฟมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
เราได้สีน้ำเงินนะคะมาอีก1ตัวเย้ ครบแล้ว2 ตัวนะอ่ะพี่โบได้แล้ว2 ตัว ไป โอเค
เดี๋ยวไปแกะ โอเคไหม
ทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ
ไปขึ้นรถได้
ไปเลยพี่โบไปเอาไปไว้ที่รถเลยครับ
เฮ้ยโบมาใส่กระเป๋าไว้ก่อน
พี่โบมาใส่กระเป๋าไว้ที่หลังรถ โอเคนี้นะคะแม่กับพี่โบนะคะจะขอตัวลาพี่ๆไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ใครครับ บ๊ายบายจุ๊บ